ตั้งแต่อายุ 18
อายุ นานขายมาตอนอายุ 28 ปี ตอนนี้ 87 ปี
อืม
เป็นก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่เจ้าแรกของอำเภอแม่สอด
ก็แม่นแล้วค่ะ
เนาะ
เออ
เออ
ขายได้
อุปกรณ์ของโบราณทั้งนั้นเลย
60 กว่าปีอะค่ะ
เนาะ
อืมยังแข็งแรง
ขายตั้งแต่ถ้วยตะได
25 สตางค์
เออตั้งแต่
หมูกิโล15 บาท
เออ
ก๋วยเตี๋ยวกิโลบาท
ถ้วยละ 25 สตางค์
เออ
ตั้งแต่หมูกิโลละ25 บาท
เออ 15 บาท
อืม
ยายโชว์กระบวยดู ที่ลวกเส้น
อืม
อันนี้ที่ลวกเส้น
เนี่ยลวกเส้นเลยนะ
อ่า
ครับตอนนี้ยาย
ใจก็อันนี้ละ
อ๋อ แล้วตอนนี้
ยังจะ ขายในตลาดใจก็มาแกว่งใจ
อ๋อครับอย่างนี้สะอาดดีเนาะ
ใช้เตาฟืนอยู่เนาะ
ใจเตาถ่านนั่น
อืม
เตาถ่าน
เตาถ่านด้วยนะอืม อายุยายเท่าไหร่นะอายุยายเท่าไหร่นะครับ
87
87โอ้โห
ขายมาตั้งแต่อายุ
อืม
ตอนอายุ17
18
18
อืม
อายุ18 ปี
ถ้าใครไม่เคยมากินก๋วยเตี๋ยวยายก็มาไม่ถึงแม่สอดนะครับ
ใช่ใช่ใช่ละ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ละ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับยายเหม่งเนาะ
จ้า ยายแมง
ยายเหม่ง
ยายแมงก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่เจ้าแรกของอำเภอแม่สอด
โอเค ครับขอบคุณมากครับ